สวัสดีครับ วันนี้เรามีแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ จากเนื้อหาที่เราได้มาคือเขาบอกว่าคนที่กล้าลงมือทำอะไรสักอย่างเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่แบบมั่นใจเต็มร้อยเสมอไปนะ
ใช่ค่ะ
แต่เป็นคนที่แค่กล้าลองอะครับ ถึงแม้จะยังไม่แน่ใจก็ตาม มันเหมือนกับพลิกความคิดเดิมๆของเราไปเลย
ใช่เลยค่ะ ประเด็นนี้มันท้าทายสิ่งที่เราอาจจะเชื่อกันมานานนะคะ ว่าแบบต้องรู้สึกพร้อมก่อน ต้องมั่นใจมากๆถึงจะเริ่มได้
ครับ
แต่เนื้อหาที่เราจะมาคุยเจาะลึกกันวันนี้มันชี้ไปอีกทางเลยค่ะ ว่าจริงๆแล้วการลงมือทำเนี่ยแหละ คือจุดเริ่มต้นของการพัฒนาตัวเองจริง ๆ แล้วความมั่นใจมันก็จะตามมาทีหลัง
โห น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าทำไมมุมมองแบบนี้มันถึงสำคัญ แล้วมีอะไรมาสนับสนุนแนวคิดนี้บ้าง แล้วเราจะเอาไปปรับใช้ได้ยังไงบ้างครับเนี่ย
ค่ะ จุดสำคัญเลยนะคะที่เนื้อหาเน้นมากๆก็คือ ความมั่นใจเนี่ยมันมักจะเป็นผลลัพธ์ที่ตามมา ไม่ใช่สาเหตุของการลงมือทำอย่างที่เขาอ้างถึง
อ๋อครับ
AdamGrant นะคะคือเขาชี้ว่าหลายๆ คนเนี่ยเริ่มทำอะไรต่างๆ ทั้งที่ยังหวั่นๆอยู่เลยด้วยซ้ำ
อืมอืม
แต่ไอการลงมือทำไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะ ที่มันค่อยๆ สร้างความมั่นใจขึ้นมาทีละนิดๆ มีข้อมูลหนึ่งบอกว่าวงจรที่ว่าทำแล้วถึงมั่นใจเนี่ยจะเห็นผลชัดเจนมากนะ ในงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์
ครับ
เพราะว่าผลตอบรับจากการลงทำมันมักจะเห็นค่อนข้างเร็ว
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมันต่างจากที่เราชอบบอกตัวเองบ่อยๆ ว่า เออรอให้พร้อมก่อนนี้ก่อนดีกว่า หรือแบบรอให้มั่นใจก่อนค่อยพูด
ใช่ใช่
ซึ่งการรอแบบนั้นเนี่ยบางทีมันกลายเป็นว่าเราไม่ได้เริ่มสักที แล้วไอ้ความมั่นใจที่รอคอยมันก็ไม่เกิด เพราะจริงๆ มันเกิดจากการลงมือทำนี่เอง
ประเด็นนั้นเลยค่ะ คือการได้ลองทำจริง ๆ นะคะ แม้ว่ามันจะมีสะดุดบ้าง มีพลาดบ้าง
ครับ
แต่มันคือการเก็บข้อมูล คือการเรียนรู้ที่แบบล้ำค่าที่สุดเลย เป็นกระบวนการที่ทำให้เราเติบโตขึ้นจริง ๆ แล้วความมั่นใจที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นนะคะ มันจะมั่นคงกว่าความรู้สึกที่แบบคิดเอาเองลอยๆ ว่าฉันทำได้อะไรแบบเนี้ย
ในเนื้อหามีตัวอย่างที่ช่วยให้เราเห็นภาพชัดขึ้นไหมครับ อย่างกรณีของโอปราห์วินฟรีที่เขาเคยเหมือนถูกปฏิเสธงานมาก่อน
ค่ะ กรณีของโอปรานี่เป็นตัวอย่างที่แบบทรงพลังมากๆเลยนะคะ คือข้อมูลบอกว่าเธอเคยถูกไล่ออกจากงานผู้ประกาศข่าวโทรทัศน์
ครับ
ใช่ค่ะ ด้วยเหตุผลที่ว่าเธอใช้อารมณ์ร่วมกับข่าวมากเกินไปนะคะ
โอ้เหรอครับ
ค่ะ แต่นั่นกลายเป็นจุดแข็งมากๆ ในรายการทอล์กโชว์ของเธอเองในเวลาต่อมา
อือหือ
คิดดูสิคะว่า ถ้าเธอมัวแต่รอให้มั่นใจ หรือรอให้คนอื่นมายอมรับในตอนนั้นก่อน เราก็คงอาจจะพลาดรายการดีๆ ที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนทั่วโลกไปเลยก็ได้
นั่นสิครับ โห มันแสดงให้เห็นชัดเลยว่า การตัดสินคุณค่าจากคนอื่นในตอนแรก ๆ เนี่ย อาจจะไม่ใช่ตัวชี้วัดศักยภาพจริง ๆ ของเราเลย การที่เธอกล้า ลองเดินในเส้นทางของตัวเองต่างหากที่มันสร้างความแตกต่างขึ้นมา
ใช่ค่ะ หรืออย่างในแวดวงวิทยาศาสตร์ก็มีลักษณะคล้ายๆกันนะคะ คือนักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้มั่นใจ100%ตั้งแต่แรกหรอกค่ะ กับสมมุติฐานที่ต้องขึ้นมา
อืม ครับ
แต่ความเชื่อมั่นของเขา มันอยู่ที่กระบวนการค่ะ คือการทดลอง การตั้งคำถาม การเรียนรู้จากผลลัพธ์ ไม่ว่ามันจะออกมาสำเร็จหรือล้มเหลวในตอนแรกก็ตาม
อ๋อ การลงมือทดสอบซ้ำๆไปเรื่อยๆนี่แหละครับ ที่มันนำไปสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ได้
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปได้ไหมครับ จากมุมมองในเนื้อหาที่เราดูกันมาเนี่ยว่าทำไมการลองถึงเป็นทางเลือกที่ดีกว่าการรอ
อืม คือการรอมั่นใจเนี่ยค่ะ มันอาจจะหมายถึงการปล่อยให้โอกาสดีๆ มันหลุดลอยไปเรื่อยๆ ก็ได้นะครับ
ครับ
เพราะเราก็ไม่รู้จริงๆ หรอกว่าเมื่อไหร่เราจะรู้สึกมั่นใจขึ้นมาจริงๆสักที
ใช่ใช่สำเร็จหรือไม่ก็ตามค่ะ
แต่ว่าไอ้ความกลัวว่าจะพลาด กลัวว่าจะดูไม่ดีในสายตาคนอื่น อันเนี้ยน่าจะเป็นอุปสรรคใหญ่เลยนะครับ ที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่กล้าลอง เนื้อหามีพูดถึงเรื่องนี้ไว้บ้างไหมครับ
มีค่ะมีกล่าวถึงประเด็นนี้เหมือนกัน คือเขาบอกว่าความกลัวเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะแต่กุญแจสำคัญเลยคือการเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่มันเกิดจากการลองอะค่ะ
ครับ
ให้มองว่ามันคือเหมือนเป็นค่าเล่าเรียนอะค่ะ
อ๋อ ค่าเล่าเรียน
ใช่ค่ะสำหรับการเติบโต เป็นการสะสมประสบการณ์จริงที่จะทำให้เราเก่งขึ้นแกร่งขึ้น
ฟังดูดีนะครับในทางทฤษฎีแต่ว่าในทางปฏิบัติล่ะครับสำหรับคนที่แบบอยากจะเริ่มนะ แต่ก็ยังกล้าๆกลัวๆอยู่ เนื้อหามีข้อเสนอแนะอะไรที่เป็นรูปธรรมไหมครับว่าจะเริ่มลองยังไงให้รู้สึกว่า เออ มันพอควบคุมได้ ไม่น่ากลัวเกินไป
มีคำแนะนำที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ คือเขาแนะนำให้เริ่มจากก้าวเล็กๆก่อน
ก้าวเล็ก
ใช่ค่ะ ที่มีความเสี่ยงต่ำๆ อย่างเช่นลองเสนอไอเดียในกลุ่มเพื่อนสนิทก่อน หรือลองทำงานอาสาสมัครในโปรเจกต์ที่เราอาจจะไม่คุ้นเคย เพื่อสร้างความคุ้นชินกับการก้าวออกจาก comfort zone ของเราทีละนิดทีละนิด
ๆ อ๋อ เหมือนค่อยๆ ขยายขอบเขตความกล้าของตัวเองไปทีละขั้นสินะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญมากๆเลยก็คือการปรับทัศนคติค่ะ
ครับ
ให้มองว่าทุกครั้งที่ลองคือการทดลองเพื่อเรียนรู้ ไม่ใช่การสอบตกหรือสอบผ่าน
อืมคือลดแรงกดดันที่เราสร้างขึ้นมาเองลง แล้วพอเราได้ลองทำอะไรไปแล้วเนี่ย ลองใช้เวลาสั้นๆ ทบทวนดูว่า เออ เราได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้บ้างนะ ไม่ว่าผลมันจะเป็นยังไงก็ตาม
ค่ะ
การทบทวนแบบนี้ค่ะ มันจะช่วยให้เราเห็นคุณค่าของการลงมือทำในแต่ละครั้ง
เป็นวิธีที่ทำได้จริงเลยนะคะ แล้วก็น่าจะช่วยลดความกังวลลงไปได้เยอะเลย สรุปแล้วนะคะแก่นสำคัญที่เราได้จากการสำรวจเนื้อหาในครั้งนี้ก็คือ การเปลี่ยนลำดับความคิด จากเดิมที่ว่าต้องมั่นใจก่อนถึงจะทำ
ใช่ค่ะ ให้กลายเป็นลงมือทำเพื่อสร้างความมั่นใจขึ้นมาแทน
ถูกต้องเลยค่ะ ความมั่นใจที่แท้จริงที่มันมั่นคงเนี่ย มันค่อยๆก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาจากประสบการณ์ตรง จากการที่เราลงมือทำซ้ำๆนั่นเองค่ะ
ครับผม ก่อนที่เราจะจบการพูดคุยกันในวันนี้ ผมมีคำถามหนึ่งที่อยากจะฝากให้ลองนำกลับไปคิดต่อยอดจากเนื้อหาที่เราคุยกันนะครับ ก็คือมีอะไรเล็กๆ สักอย่างที่เราพอจะลองลงมือทำได้เลยภายในสัปดาห์นี้ แม้จะยังรู้สึกไม่มั่นใจเต็มร้อยก็ตาม ลองไปคิดกันดูนะครับ